สุโขทัยจริงๆเลยนะคะ มีซิ่นอะไรบ้างคะ เอามาสองผืนแรกก่อนนะคะ วันนี้เป็นซิ่นรวมๆนะคะ ก็จะมาแจกแจงกันว่าอ่าผืนแรกจะเป็นซิ่นมุกนะคะ ซิ่นมุกทำไมเรียกว่าซิ่นมุกนะคะ ซิ่นผ้ามุกสุโขทัยนะคะ ซิ่นผ้ามุกก็คือซิ่นยกดอกลายมุกนะคะ ในอ่าสมัยก่อนเราจะทำเป็นลูกดอกกลมๆนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพัฒนาเป็นมุกยกดอกสองดอกเป็นดอกมุกขาเปียนะมุกขาไขว้มุกชะไม้รวมกัน ดูลายมุกนะคะ ลายใกล้ๆนะคะ เป็นงานยกดอกที่เป็นงานเอกลักษณ์ของสุโขทัยเลยนะคะ ผ้ามุกนะคะ ถ้าพูดถึงผ้ามุกอ่าใครๆก็ต้องย่อมรู้จักนะคะ แต่เราพัฒนามาการเป็นการอ่าทอไหมสลับฝ้ายนะคะ มันจะมีความเงางามของเส้นไหมนะคะ เราประยุกต์มาเป็นยืนฝ้ายแล้วก็ทอไหมนะคะ เป็นไหมแท้นะคะซิ่นตรงตรงเชิงนี่นะคะ ตรงเชิงนี่จะเป็นการทอยกดอกและใช้เส้นไหมแท้จะมีความเงางามของ ตัวไหมนะคะ การที่เราทอตัวซิ่นด้านล่างไอตัวตีนจกด้านล่างเนี่ยเราใช้เส้นไหมแท้ ทอนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเส้นไหมแท้นี่มาทอตัวซิ่นด้วยนะคะ แต่ลายยกดอกนี่ก็จะเป็นลายอของผ้ามุกของสุโขทัยเลยนะคะ เป็นลายเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ แล้วเราก็จะด้น ด้น ซิ่นนี่นะคะ เป็นลายไข่มดนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ ท้องถิ่นเลยนะคะ บ้านหาดเสี้ยวนะคะ ซิ่นที่มีราคาหน่อยหนึ่ง เราก็จะเดินซิ่นแบบโบราณให้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นงานของท้องถิ่นจริงๆเนี่ย เราจะเป็นการด้นเอวซิ่นหรือหัวซิ่นตรงนี้นะคะ เป็นงาน เนี่ยจะบอกได้เลยว่า อ๋อซิ่นศรีสัตว์เหรอคะ ซิ่นสุโขทัย และจะเป็นงานด้น ให้บ่งบอกความเป็นโบราณนะคะ ตัวนี้มีความเงางามของของความเป็นไหมนะคะ สีทองนะคะ วันนี้เรานำเสนอสีทอง สีทองอ่าตัวหัวซิ่นก็จะเป็นสีแดงคล้ำๆนะคะ เชิงก็จะเป็นปลายซิ่นนะคะ แดงช้ำๆเหมือนกัน ก็จะเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ความเงาของเส้นไหมนี่จะทำให้ ตัวซิ่นโดดเด่นขึ้นมานะคะ เวลาเราถ่ายรูปหรือเวลาเราย่างก้าวย่างเดิน มันจะมีความเหลือบนะคะ ความเหลือบของเงาของเส้นเส้นไหมนะคะ ดูดีนะคะ ดูหรูมีราคานะคะ ผืนนี้ราคา กลางๆนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สี่พันห้าร้อย บาท นะคะวันนี้เรามานำเสนอแค่สองผืนสำหรับซิ่นมุกนะคะเราจะเป็น เชิงนะคะเชิงจะเป็นสองแบบนะคะเป็นเชิงลายขอกับ เชิง เชิงลายขอกับเชิงลาย น้ำอ่างนะคะจะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้สวยทั้งสองแบบนะคะจะมีความ เงาของตัวซิ่นนะคะมีความเงาของตัวซิ่นอยู่ นะคะ สวยงามนะคะสองผืนนี้นะคะมีสองลายนะคะใครจองก่อนก็จะได้ก่อนนะคะสวยงามเป็นเป็นสไตล์ของสุโขทัยเลยนะคะอ่ามีความมีความเงาของเส้นไหมนะคะ มีความเงาของเส้นไหมจะออกสีทองนะคะอันนี้เรามานำเสนอสีทองที่จริงเราจะมีสีอื่นๆอีกตอนนี้อ่ายังทอไม่ทันนะคะตอนนี้มีสีนี้นะคะ ก็อ่าผืนต่อไปที่เราจะนำเสนอก็คือซิ่นเข็นหรือซิ่นปั่นไกลนะคะซิ่นเข็นมือนะคะลวดลายโดดเด่นของซิ่นเข็นนี่ก็คืออ่าการนำอ่าเส้น เส้นฝ้ายสอง สองสีมาบิดรวมกันให้เป็นเป็นเส้นเดียวแล้วจึงทำการทอเพราะฉะนั้นเนื้อผ้าก็จะฝังอยู่ในอ่าเนี่ยนะคะละลวดลายก็จะฝังอยู่ในเนื้อผ้าแบบนี้เลยอันนี้จะออกสีอ่าเขียวหัวเป็ดนะคะก็จะออกประมาณลายนี้เป็นลายของโบราณของบ้านหาดเสี้ยวเลยนะคะที่สมัยก่อนเรานิยมใช้สีนี้เป็นสีตัวซิ่นแล้วก็ต่อด้วยตัวเชิงตัวนี้ก็มีความโดดเด่นตรงตัวเชิงด้วยนะคะเป็นงานไหมนะคะแต่ข้างบนนี่เป็นฝ้ายนะคะตัวตัวล่างนี่เราทอไหมนะคะไหมก็เป็นไหมสองสีแต่ทอยกดอกไม่ใช่งานขนเม่นนะคะแต่มีความโดดเด่นของเชิงนะคะมีความโดดเด่นของเชิงเพราะฉะนั้น แล้วก็ตรงหัวเนี่ยนะคะตรงเอวซิ่นก็จะเป็นงานด้นหัวซิ่นนะคะเป็นแบบโบราณเลยนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะงานพวกนี้จะดูสวยงามมากเลยนะคะทอช้านะคะยิ่งงานขนเม่นยิ่งทอทำช้าใหญ่เลยนะคะอันนี้เราทอมือแต่เป็นงานยกดอกที่มีความปราณีตมากเลยนะคะดูจากอ่าเห็นไหมคะลวดลาย ลวดลายนะคะสีสันเราเล่นไม่ไม่ฉูดฉาดเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นอ่าซิ่นที่ออกมาก็จะเป็นแนวโบราณนิดนึงโบราณไทยๆนะคะเรียบหรูดูดีนะคะผืนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ เอ่อ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาท นะคะเรามีสองลายเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นลายน้ำอ่างนะคะทั้งคู่นะคะแต่ลวดลายก็จะแตกต่างกันนะคะตัวนี้ เชิงเขาจะเด่นค่ะซิ่นผืนนี้เชิงเขาจะเด่นนะคะตัวซิ่นงามเหมือนกันนะคะ นะคะ ก็ช่วงไหนที่ดูคลิปนะคะ บางทีมันอาจจะ ไม่มีผืนหนึ่งไม่มีผืนหนึ่งนะคะ เพราะงานพวกนี้มันมีเป็นงานมือที่เราทอขึ้นมาแล้วก็ในช่วงเวลา ที่ท่านชอบแล้วอาจจะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปถ้าติดใจถ้านั่นก็จับจองกันได้นะคะ ซิ่นเข็นนะคะเขาเรียกซิ่นเข็นมือนะคะ ซิ่นเข็นมือก็จะเป็นลายประมาณริ้วๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเป็นแบบโบราณเลยนะคะ ต้องมีเอวซิ่นแล้วก็ต้องมีงานด้นหัวซิ่นด้วยนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เอา วันนี้เสนอสอง สอง สองแบบไปก่อนนะคะ แล้วก็เรามาดูคลิปอื่นๆอีกนะคะ เพราะว่า วันนี้เราเสนอแค่ซิ่นมุกกับซิ่นเข็นนะคะ เป็นซิ่นมุกกับซิ่นเข็นที่เราทำ คลิปเดียวกันปกติเราทำคนละคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นดูงานที่มีความแตกต่างนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเป็นไหมนะคะ เป็นไหม ตัวนี้จะเป็นเชิงไหมอย่างเดียวนะคะ สวยๆงามๆแตกต่างกันนะคะ ซิ่นเข็นกับซิ่นมุกนะคะ งานของสุโขทัยโดยแท้จริงเลยนะคะก็จับจองกันมาได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ตามที่เราให้ คิว อาร์ Code ไปเลยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะคะ รอรอชมคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกด